บางนา คนนี้แหละที่มันตามฉันมา
กลัวหมวยจะกลับบ้านคนเดียว แล้วก็กลัวจะมีใครมาทำอันตรายด้วย
ถ้าจะมีนะ ก็เป็นแกนั่นแหละ พี่หนูบอกแล้วว่ามันเป็นโรคจิตอ่ะ
นางหมวย นี่แกเอาผู้ชายคนเข้ามาในบ้านเลยเหรอ ฉันไม่เอาแกไว้แน่
หมวย เอาไปเสิร์ฟให้พี่หน่อยดิ
ค่ะพี่
บริการดีๆล่ะ โต๊ะนั่นน่ะทิปหนัก
เออพี่แป้ง หนูขอถามอะไรหน่อยดิ ทำไมตรงนั้นเขามองหนูตลอดเลย
ก็แกน่ารักไง ถ้าเขาจะมองก็ไม่แปลกป่ะ
แต่หนูรู้สึกแบบ เขาไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ
เอาน่าอย่าคิดมาก เขาแค่มากินข้าว ไปเสิร์ฟได้แล้ว พี่จะเข้าครัว
ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวสิ กินข้าวกับพี่ก่อนไหมจ๊ะน้องหมวย พี่เห็นเมื่อเช้าอ่ะ น้องกินแค่น้ำเต้าหู้เองนะ
เออ ไม่อะค่ะ หนูยังไม่หิว
ไม่เป็นไร แล้ววันเนี้ยกลับบ้านคนเดียวอยู่หรือเปล่า
พี่รู้เหรอว่า
พี่ก็แค่ถามดูอ่ะ พี่มาทีไรก็เห็นน้องหมวยมาคนเดียวกลับคนเดียวตลอด
เปล่าหรอกค่ะ ปกติหนูมีเพื่อนกลับ
เอาเหรอ สงสัยพี่คงไม่ทันเห็นเพื่อนหนูละมั้ง
ค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ
เออ อย่าลืมนะน้องหมวย ถ้าไม่มีเพื่อนกลับอ่ะบอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปส่ง รับออเดอร์หน่อยครับ
ทำไมไม่ไปรับออเดอร์ลูกค้าล่ะ เดี๋ยวเจ๊มาเห็นก็ว่าหรอก
พี่แป้งคือ
เดี๋ยวไว้ค่อยคุย ไปไปไปรับออเดอร์ลูกค้าก่อน
เมื่อวานน่ะน้องหมวยไปซื้ออะไรมาเหรอคะ ที่เดอะมอลล์ไง อ๋อ รู้แล้ว หมวยเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนฟิล์มนี่เอง
พี่ก็อยู่ตรงนั้นเหรอคะ
ใช่จ้ะ ที่หลังอ่ะใช้ก็ระมัดระวังหน่อยนะ มันจะได้ไม่แตกอีก เออพี่ซื้อโดนัทมาฝากด้วยอ่ะไส้สตรอเบอรี่ที่หมวยชอบ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็วันนั้นเห็นหมวยซื้อไส้สตรอเบอรี่ตั้งสามชิ้นนี่ส่วนช็อกโกแลตอ่ะหมวยไม่เอาเลย ช่างมันเถอะงั้นวันนี้พี่เอาสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกันแล้วกันนะ เออพี่ขอน้ำเปล่านะแล้วก็อย่าลืมมาโดนัทด้วยล่ะ
ค่ะ ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย
หมวย มาช่วยข้างในหน่อยดิ
ได้ค่ะ ก็ดีนะคะงานก็ ไม่ได้หนักอะไรมาก
วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
พี่หนูบอกแล้วว่ามันเป็นโรคจิตอ่ะ
หมวย พี่ขอโทษ
ออกไปนะไอ้โรคจิตแล้วอย่ากลับมาอีก
ดูมันสิพี่ยังจะเอาแก้วไปอีกอ่ะ
พี่ไม่คิดว่าเขาเป็นโรคจิตอ่ะนึกว่าแค่ชอบหมวย
น่ากลัวพี่แล้วมันจะกลับมาอีกไหม
ถ้ามันมาอีกอ่ะเรียกพี่นะพี่จัดการมันเอง
แต่มันรู้ข้อมูลของหนูทุกอย่างเลยนะพี่ รู้ว่าหนูกลับบ้านคนเดียวชอบกินอะไรไปไหนมาบ้าง
ใจเย็นนะหมวยพี่ว่ามันไม่กลับมาแล้วแหละไอ้พวกโรคจิตอ่ะถ้ารู้ว่าเราไม่กลัวมันมันก็กลัวเราแทน
ค่ะพี่แป้ง
พี่ขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อหมวยเอง
หมวย
นี่นี่แกอีกแล้วเหรอ
ให้พี่ไปส่งไหมอ่ะกลับคนเดียวมาไม่ดีนะ
นี่รู้ได้ยังไงเนี่ยว่าฉันกลับบ้านทางนี้
ก็พี่เป็นห่วงอ่ะกลัวหมวยจะกลับบ้านคนเดียวแล้วก็กลัวจะมีใครมาทำอันตรายด้วย
ถ้าจะมีนะก็เป็นแกนั่นแหละ
พี่อ่ะมีเจตนาดีนะ ไม่อยากให้หมวยกลับบ้านคนเดียวอ่ะ หมวย ให้พี่ไปส่งนะ
วินวิน
หมวย ไปไหนเนาะ
ไปไหนก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
หมวย
ขอบใจนะบางนา ฉันว่าฉันต้องมาอยู่บ้านแกสักระยะแล้วแหละ
ไอ้โรคจิตนั่นน่ะมันคุกคามเธอขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าเธอต้องหาแฟนสักคนแล้วล่ะ
ฉันก็ลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะเจอมันอีกไหม
ปะ
บางนา คนนี้แหละที่มันตามฉันมา
อืมนี่มันมาถึงหน้าบ้านฉันเลยเหรอ ฉันจะเป็นอะไรไหม มันจะข่มขืนฉันหรือมันจะฆ่าฉันไหมอะ
ฉันว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง แกมีแผนไหม
โรคจิตนักเหรอ งี้ต้องเจอจิตใส่
หมวย
พี่ไอซ์เราไปทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าไหม
ดีเลยจ้ะน้องหมวย พี่ตื่นเต้นมากเลย
หมวย ไอ้โรคจิตนั่นน่ะ มันเดินตามแกอยู่นะ
แป๊บนึงนะคะ เออฉันรู้แล้ว ไปกันดีกว่า
นางหมวย นี่แกแอบนอกใจฉันเหรอ นางแรด
หุยหมวย มันกำลังจะเดินไปหน้าบ้านแกแล้ว
หมวย อย่า โอ๊ย พี่เจ็บ
นางหมวย นี่แกเอาผู้ชายคนเข้ามาในบ้านเลยเหรอ
หมวย พี่เจ็บ พี่ขอร้อง อย่าทำพี่เลย
ไม่เจ็บหรอกพี่ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สบายแล้ว
พูดอะไรกันนะ นางหมวย ฉันไม่เอาแกไว้แน่ มันไปไหนกันแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่เลย อะไรมันขยับอ่ะ เฮ้ยศพหมวย
นี่แกมาหาฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
หมวย นี่แกฆ่าคนเหรอ
เนี่ยเหรอ ฉันก็กำลังเล่นสนุกกันอยู่นี่ไง มาเล่นด้วยกันสิ
แก แกมันนี่ฆาตกร
เล่นด้วยกันไหมอ่ะ นี่ฉันเพิ่งล้างมีดมาเลย ไหนๆแกก็เข้ามาแล้วนี่
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเว้ย
แป๊บเดียวไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็สบายเหมือนคนในถุงละ
มึงจะเข้ามาไงออกไป
เอ้า ยังตายไม่สนิทอีกเหรอ สงสัยต้องโดนอีกท่อน แต่ฉันว่าเอาแกดีกว่า มาสนุกกันเถอะ
ไม่ ไม่ แกมาในโรคจิตเลยแกมาในโรคจิตฆ่าคน ไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
ต้องแบบนี้สิ เป็นไงบ้างอ่ะ ฉันเห็นมันรีบวิ่งหนีออกไปเลยอ่ะ
น่าจะได้ผลแหละ ดูมันกลัวฉันมากเลย
เป็นไง พี่เล่นเป็นศพเหมือนนะ
ขอบคุณนะบางนาที่แนะนำพี่ไอมา ขอบคุณนะคะ
ต้องเล่นเหมือนอยู่แล้วแหละ พี่เขาเรียนเอกการแสดงมานี่
ไอ้โรคจิตมันคงไม่กลับมาแล้วหรอมั้ง ถ้ามาอีกนะ เชื่อจริงแน่
มาไอ้
สบายใจขึ้นไหม ตั้งแต่ไม่มีไอ้โรคจิตนั้นคอยตามอ่ะ
โคตรดีเลย รู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว แผนแกนี่ดีจริงๆ
หมวย มันอยู่แถวนี้อ่ะ
พี่กิตวันนี้ให้หนูไปส่งไหม หนูอยากเล่นกับพี่ด้วยอ่ะ
ไม่ ไอ้โรคจิตไอ้ฆาตกร อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
เป็นไงล่ะโรคจิตเจอจิตกว่าเข้าไป เธอนี่ก็แสดงเก่งเหมือนกันเนาะ
บางนา ไปเล่นบ้านเราไหม
อีบ้าหมวยฉันว่าแกโรคจิตกว่ามันแล้วนะกลับบ้านเป็นคนเดียวเลย
รอเล่น ไปเถอะ
ไป อีบ้า